สวัสดีค่ะ นั่งอยู่ท้ายรถนะจ๊ะ อยู่ที่บ้านของแม่มิเตอร์นะคะ เขามีบ้านที่เมืองตรงนี้อยู่ในทุ่งนะคะ เขาเรียก ranch ใครที่อยากจะดูรายละเอียดว่าบ้านในเมืองในทุ่งเป็นยังไงนะคะโป๊ตมาที่นี่หลายครั้งแล้วเพราะอยู่ที่อเมริกามา10 กว่าปีแล้วนะคะ ไปดูได้ที่ช่องอดค่ะนะจ๊ะ ใครที่เป็นคนชอบอยู่ในเมือง และไม่สามารถจะปรับตัวได้ ที่มีชีวิตต่างจังหวัด เมื่อต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับสามีฝรั่งนะคะ คุณคุยกับฝรั่งก่อนนะคะว่าเขาอยู่ยังไงสภาพแวดล้อม เป็นยังไงหมายถึงบริเวณภายนอกบ้านเนี่ย ห่างไกลหรือใกล้แค่ไหนในการเดินทางไปห้างร้าน มีร้านอาหารไหม มีคาเฟ่ไหม ไม่เหมือนเมืองไทยนะโป๊ตก็ไม่รู้นะว่าที่ต่างประเทศอื่นเป็นยังไงนะคะ ที่นี่เนี่ย มีคาเฟ่เหมือนเมืองไทยไหมโป๊ตเองอ่ะก็ไม่ได้ไปข้างนอกบ่อยนะ ที่ที่โป๊ตอยู่อ่ะที่เดลาแวร์มีศูนย์การค้ารอบเลยนะคะ สะดวกสบายกว่าที่นี่ที่นอร์ทดาโกตาเนี่ยเยอะ ที่นอร์ทดาโกตาก็มีนะคะที่เป็นที่มีศูนย์การค้าสะดวกสบาย เป็นเมืองที่มีสนามบินมีคนอยู่เยอะอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ดังนั้นเมื่อคุณคุยกับฝรั่งเนี่ย คุณก็สอบถามเขาก่อนให้รู้นะคะว่า สถานที่ที่บ้านเขาอยู่น่ะเป็นยังไงมีร้านมีอะไรมีห้างแบบไหนยังไงบ้างนะที่คุณชอบนะ ถ้าคุณไม่คุยไม่ถามแล้วคุณคิดเอาเองว่าเมืองนอกยังไงก็เจริญแล้วคุณไปเจอนี่แย่เลยนะเพราะอะดูมาระหว่างทางที่เดินทางมาเนี่ย ก็เห็นนะคะ รัฐใหญ่ๆเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นอิลลินอยส์นะคะ ไม่ได้มีเฉพาะเมืองนะอิลลินอยส์มีทุ่งเยอะเหมือนกันนะคะ มีชาวฟาร์ม ชาวไร่นะคะปลูกข้าวโพดเรียงแถวทิวเลย อย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าคุณไม่ถามนะ แล้วคุณคิดเอาเอง หรือคุณสงสัยแล้วคุณไม่กล้าถาม คุณไปถามคนอื่นอย่างเงี้ย คนอื่นที่เขารู้ เขาก็จะบอกในสิ่งที่เขารู้ให้คุณฟังอะ ถ้าคุณไปถามคนที่เขารู้ว่าอิลลินอยส์เนี่ยมีทั้งเมืองและไม่เมือง คุณก็โชคดีได้คำตอบไปคิด ถ้าคุณไปถามคนที่เขารู้ว่ามีแต่เมืองไม่มีชนบท แล้วคุณก็ไม่รู้ คุณก็จะคิดว่า ฉันไปอยู่ที่นี่แล้วเนี่ย ฉันจะต้องอยู่ใน สถานที่ที่มีความสะดวกสบายมีห้างร้านเยอะแยะอย่างนี้ก็เป็นได้นะ อันนี้ก็คือจากที่เห็นนะคะ หรือรัฐใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่น เซาท์ดาโกตา นอร์ทดาโกตา อย่างเงี้ย รัฐใหญ่มากเลยนะคะ ดูสภาพแวดล้อมแล้วไม่มีความลำบากเลยนะคะ แต่ อยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงไหนของรัฐอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องสอบถามดีๆ อย่างอยู่บ้านของแม่เนี่ยนะ อยู่ที่เนี่ยห่างไกล ห้างร้านนะ ถ้าไปอยู่ที่เมือง อยู่ในเมืองเนี่ย ยังมีร้านในท้องถิ่นนะ แต่ไม่มีร้านที่เป็นห้างดังๆ ชื่อร้านยี่ห้อรู้จักไม่มีนะ สตาร์บัคเนี้ยไม่มีนะ <laughs> ต้องไปอีกเมืองหนึ่งในรัฐเดียวกันนะ อย่างเนี้ยค่ะ สอบถามดีๆก่อนนะคะโป๊ดพูดหลายวิดีโอแล้วนะ เรื่องการสอบถามผู้ชายฝรั่งที่คุณ คุยกับเขาแล้วคุณจะเลือกเขาเป็นสามีเนี่ยว่าเมื่อย้ายไปอยู่กับเขาแล้วเนี่ย สภาพแวดล้อมชุมชนที่เธออยู่อ่ะเป็นยังไง คุณจะได้รู้ก่อนว่า คุณจะไปแล้วคุณจะต้องพบกับอะไร ไม่ได้ถามให้คุณจะเลิกกับเขา ถ้าคุณชอบเขาไปแล้วเงี้ยก็ไม่ต้องเลิก คุณถามเพื่อจะรู้แล้วก็เตรียมใจตัวเอง เตรียมตัวตัวเองว่าจะไปพบกับอะไรเผชิญกับอะไรนะคะ อย่างบางที่อย่างเงี้ยอยู่ห่างไกลตลาดอยู่ห่างไกลห้าง ก็ต้องมีการวางแผนไปซื้อกับข้าวยังไง ต้องซื้อมาเยอะแค่ไหน มีการตุนเก็บว่าไปนะคะ แล้วสภาพความเป็นอยู่บ้านเหมือนกัน คนมีเงินแต่อยู่ชนบทแบบเนี้ยเขาอยู่บ้านแบบไหน บางคนเขาก็อยู่แบบบ้านสวยหรู แต่ง ภายในใช้เฟอร์นิเจอร์ดีๆ สวยๆ เพราะเขาชอบ บางคนอย่างบ้านของแม่อย่างเงี้ย กับตัวมิสเตอร์เองเงี้ย เขาไม่ได้เป็นคนชอบเฟอร์นิเจอร์หรือของใช้ที่เป็นแฟนซีดู ทันสมัยมากนัก เขาก็อยู่ของเขาธรรมดาแล้วโบ๊ทมาอยู่กับเขาเนี่ยโบ๊ทก็ชอบนะที่เป็นทันสมัยแฟนซีอ่ะ แต่โบ๊ทไม่ได้มีเงินมาซื้อ <laughs> แล้วบ้านก็เป็นบ้านเขาโบ๊ทเป็นผู้อาศัยนะคะ โบ๊ทก็แล้วแต่เขาแหละ หลายคนนะ มีสามีแล้วสามีก็ ให้เป็นผู้ตัดสินใจให้เป็นคนเลือกอันนี้ก็ดีไปนะ ถึงแม้จะเป็นผู้อาศัยแต่คุณมีอำนาจในการที่จะซื้อข้าวของแต่งในบ้าน แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องจ่ายสามีจ่ายให้ อันนั้นก็ดีไปเลยนะคะ คุยให้เยอะๆนะคะ จะได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าจะไปอยู่แล้วจะเจออะไรนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีลมเย็นๆ มานั่งท้ายรถกันอยู่กับน้องเต่า ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ <laughs> ตรงนี้ พาไปเดินโดยที่นี่สนามกว้าง เดินจนคนเดินตามเมื่อย บายค่ะ สวัสดีค่ะ